สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะ เพื่อนๆวันนี้มีนี่ค่ะถาดเปล่าเลย <laughs> แต่เดี๋ยวจะเอาอาหารมาใส่นะคะ เราก็จะมีขนมจีนค่ะ วันนี้เราจะมากินขนมจีนกัน ขนมจีน เดี๋ยว ติดมือแล้วค่ะ ขนมจีนแกงไตปลาเพื่อนๆทุกอย่างมาเป็นกะละมังหมดเลย แกงไตปลาข้นๆเลยค่ะ เดี๋ยว แบบเราต้องราด พริกป่นก่อน พริกป่นหอมๆเนี่ยดำๆอย่างเงี้ยหอมชอบมากเลยอ่ะเพื่อนๆ กลัวไม่เผ็ด กลัวไม่เผ็ดเราก็ต้องสาดอันนี้ลงไป แล้วเดี๋ยวเราเอาแกงไตปลาลงไป ว้าว เดี๋ยว เราเอาแกงไตปลาลงไป ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ อาหารใต้เนาะแซ่บ ชอบ เพราะว่า รสจัดอาหารใต้รสจัดค่ะ แกงไตปลา ใส่ หน่อไม้ มันเทศ ฟักทอง แล้วก็มะเขือ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็มีผัก เราเอาผักอันนี้ใส่ลงไปด้วยนะคะ ผักดอกแคค่ะ ชอบมาก แล้วก็มี นี่เลย ผักกระเฉด ถั่วฝักยาว มันเข้ากันนะคะ แล้วก็นี่ แตงกวา แล้วก็มีผักลิ้นฟ้า แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะเพื่อนๆเยอะเนาะของ <laughs> ปลาประกอบ อร่อย มากินกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ แอบมีอันนี้ด้วยนะ ภาษาใต้เรียกว่าน้ำชุบ น้ำพริกกะปินี่เอง น้ำพริกกะปิที่บ้านจะมีแต่พริก แต่อร่อยเพื่อนๆ อร่อยจริงๆนะ หวานๆเปรี้ยวๆค่ะ ชอบเลยแหละ ชอบทุกอย่างเลยเนาะ มาทานกันเลยค่ะ ใช้มือเลยนะคะ ดอกแคนี้ก็ของโปรดเลย น้ำแห้งไปเนาะ ราดเลยดีกว่า น้ำแห้งไปหน่อย สาวเส้นสาวดีๆ จะดีดเข้าตาค่ะ กินข้าวแกงไตปลา ผักเยอะๆ วันนี้วันจันทร์นะเนาะ เพื่อนๆไปทำงานกันหมดนะมั้ง ถ้าคนไหนยังอยู่บ้านก็หาข้าวมานั่งทานด้วยกันค่ะ แอบมีฟักขี้กา ชอบ จิ้มไม่ติด กินอาหารได้ทุกชนิดเลยนะคะ อาหารใต้ก็ชอบอาหารเหนือก็ชอบค่ะ อาหารภาคกลางก็ชอบค่ะ กบปลาไหลกินได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีเพื่อนๆบอกว่าอยากให้กินปลาสวาย ไปหาซื้อแล้วนะคะ กะว่าจะทำกินวันเสาร์อาทิตย์ ไปหาซื้อแล้วค่ะแต่ว่าทำไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปลาสวายสดมันหาซื้อยากจังเลย มีแต่ปลาสวายแห้งพอดีป้าที่พิจิตรก็โทรมาบอกว่าอยากกิน ห่อหมกปลาสวายให้ไปหาซื้อปลาสวายแม่น้ำ ไม่ได้ไปที่ชัยนาทค่ะก็เลยไปหาที่ตลาดแม่ค้าเขาบอกปลาแม่น้ำแต่ได้ตัวเดียวค่ะก็เลยเอาให้ป้าไปเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปหาใหม่นะคะไม่ลืมนะคะเพื่อนๆ แซ่บๆค่ะ แอบดิบผักค่ะ ผักลิ้นฟ้านี่ก็อร่อยนะคะ กินแล้ว เผ็ดดีจังเลยค่ะ เผ็ดค่ะ ตอนแรกกินไปไม่ค่อยเผ็ด กัดฝักลิ้นฟ้าไปประมาณ3 ฝัก ในปากร้อนหมดเลยค่ะ เผ็ดค่ะ หาแนวแก้เผ็ดก่อน ฝักลิ้นฟ้าในต้นมันอยู่สูงนะคะ ต้นสูงสูงปี๊ดๆขึ้นไปเลยค่ะ กิ่งก็ไม่ค่อยมีหรอก ขึ้นไปมียอดอยู่ข้างบนฟ้านู่น เก็บลำบาก ต้องมีไม้ยาวๆคอยสอยเอา นกบินเข้ามาในบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ปลา ชิ้นใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะนั่งกินต่อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ